เทิดทูนสถาบัน น้อมนำหลักปรัชญา
รู้คุณค่าแห่งความพอเพียง
ร้อยเรียงด้วยความสามัคคี สืบสานประเพณีรักษา
พัฒนาด้วยหลักคุณธรรม
ยึดมั่นด้วยพลังแห่งบวร
ยึดมั่นด้วยพลังแห่งบวร
สวัสดีครับ ผมพันจ่าเอกอดิศรกึ่งสะอาด หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง บ้านบางระนก หมู่เจ็ดตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ชุมชนของเราเป็นลักษณะของชุมชนเมือง มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ หรือ หนึ่งจุดสองศูนย์ ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด หกพันสองร้อยสาม คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสี่ ครัวเรือน มียุทธศาสตร์สำคัญในการดูแลชุมชน โดยการใช้สามเสาหลักของชุมชน ได้แก่บ้าน วัด โรงเรียน เป็นตัวขับเคลื่อน บ้านให้ความอบอุ่น ผู้ปกครองเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานชุมชนและสังคม วัดเป็นจุดศูนย์กลางที่หล่อหลอมให้กับคนในชุมชน มีศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม โรงเรียนให้ความรู้ปลูกฝังค่านิยมที่ดีให้แก่นักเรียน การดำเนินงานมีการจัดตั้งคณะกรรมการกมจำนวน สิบสอง คน มาจากหลากหลายสาขาอาชีพ เช่น ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล อสม ปราชญ์ชาวบ้าน สมาชิกสภาเทศบาล และยังมีท่านพระครูนนทวิรวัฒน์เจ้าวัดโคนอน รวมทั้งผอ.โรงเรียนวัดโคนอนมหาสวัสดิ์เป็นที่ปรึกษา มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบตามความสามารถ มีการประชุมพบปะพูดคุยกันอยู่เป็นประจำ เพื่อให้โครงการหรืองานต่างๆที่รับมอบหมายสำเร็จตามประสงค์ ความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่และสื่อประชาสัมพันธ์ มีฐานที่ในการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม มีศูนย์กลางในการให้ข่าวสารของชุมชน ได้แก่วัดโคนอนมหาสวัสดิ์ รวมถึงการแจ้งข่าวสารและการเผยแพร่พระธรรมทางวิทยุกระจายเสียง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รวมทั้งมีเพจ Facebook และกลุ่มไลน์ของสมาชิก เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการประสานงานติดต่อ นัดหมายการประชุม และแจ้งข้อมูลข่าวสาร หรือในบางครั้งก็จะมีการเดินรณรงค์เพื่อกระตุ้นให้เกิดการตื่นรู้ทันสถานการณ์ การประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่ายและองค์กรภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อของงบประมาณและโครงการต่างๆ มาคอยช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ เด็ก ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ หรือคนไข้ติดเตียง เพื่อการมีรายได้เพิ่มของคนในชุมชน ความมั่นคงทางที่อยู่อาศัย การมีคุณภาพของเด็กและสุขภาพของผู้สูงอายุ ขวัญและกำลังใจของคนป่วย ให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข มีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนของชุมชน โดยมีเทศบาลตำบลปลายบางเป็นพี่เลี้ยง มีการเปิดค่ายพุทธบุตร เพื่อเป็นการอบรมในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม ปลูกฝังความกตัญญูต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ ส่งเสริมจิตสำนึกในความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรามีการทำแผนพัฒนาหมู่บ้านร่วมกับเทศบาลตำบลปลายบาง มีการประชาคมสมาชิกในชุมชน มีการวิเคราะห์ หาข้อดีข้อเสียความต้องการของพี่น้องชุมชน แล้วก็มีการจัดลำดับก่อนหลัง เพื่อการแก้ปัญหาที่ถูกจุด และตรงต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน งานโครงการพระราชดำริสนับสนุนให้ทุกชุมชน ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ โดยได้รับการสนับสนุนเม็ดพันธุ์พืชจากหน่วยงานต่างๆบ้าง ชุมชนซื้อเองบ้าง เพื่อเป็นการลดรายจ่ายของสมาชิก มีจิตอาสาพระราชทานช่วยกันทำความสะอาดวัด ชุมชน แหล่งน้ำเพื่อน้อมเกล้าเสด็จเป็นพระราชกุศล และทำให้ชุมชนมีความสวยงามสะอาดตา การส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชน มีการสอนให้ทำบัญชีครัวเรือน เพื่อช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน รู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัด และไม่เกินตัว มีการรวมตัวของกลุ่มสมาชิก กลุ่มอาชีพต่างๆ เพื่อสร้างเป็นสินค้าในรูปแบบต่างๆ มาจำหน่าย โดยทุกวันพระที่วัดโคนมหาสวัสดิ์จะมีตลาดวิถีธรรมวิถีไทย ให้สมาชิกนำพืชผักสวนครัวที่ปลูกข้าวปลาอาหารและสินค้าต่างๆ ที่ตนเองผลิตมาจำหน่าย โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด การพัฒนาสังคมภายในชุมชน มีการให้ความรู้ในด้านต่างๆ แก่สมาชิก มีการทำธรรมนูญตำบลร่วมกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อม การไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทของสมาชิก โดยยึดหลักธรรมาภิบาลและหลักกฎหมาย เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการตรวจตาจุดเสี่ยงตู้ขาวในพื้นที่ เพื่อเป็นการป้องกันอาชญากรรม ตั้งด่านคัดกรองผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วนำไปสู่การบำบัดและกลับคืนสู่สังคมอย่างคนปกติ การจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ จะร่วมกันจัดงานเทิดพระเกียรติในหลวง สมเด็จพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม มีการจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชนอย่างเป็นระบบ มีการคัดแยกขยะในครัวเรือน จัดตั้งเป็นธนาคารคัดแยกขยะประกันชีวิต เพื่อเป็นหลักประกันให้กับคนในชุมชน และนำบางส่วนกลับมารีไซเคิลทำเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ มาจำหน่าย ช่วยทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น และยังทำน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ ดูแลระบบน้ำในชุมชน การพัฒนาคนและสร้างเสริมสุขภาพกายใจ โดยมีพระครูนนทวิรวัฒน์เจ้าวาดพระโคนอนมหาสวัสดิ์เป็นผู้ที่อบรมสอนหลักธรรม ควบคู่ไปกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้สมาชิกเข้าวัดฟังธรรมทุกวันพระ มีการบวชศีลจริณีชีพราหมณ์ ถวายแก่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา การสวดมนต์ข้ามปี มีการจัดเทศมหาชาติ ตักบาตรทำบุญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ วัดโคนอนและชุมชนยังได้รับโล่รางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรมในเรื่องของการทำคุณประโยชน์ให้แก่กระทรวง มีอสมของชุมชน ร่วมกับนักศึกษาพยาบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มาจัดกิจกรรมส่งเสริมดูแลสุขภาพของสมาชิกในชุมชนอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า ชุมชน อสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และทางอำเภอบางกรวย เทศบาลตำบลปลายบาง มีการประสานความร่วมมือในทุกๆด้าน ไม่ว่าการรณรงค์ เฝ้าระวัง คัดกรอง ติดตาม ตรวจสอบ ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ จากสถานบันเทิง จากสนามมวย ให้มีการกักตัว ควบคุมโรค หยุดการแพร่ระบาดโรคได้อย่างรวดเร็ว มีจิตอาสาของชุมชน ช่วยกันเย็บหน้ากากผ้า ส่งให้กับเทศบาล ปลายบาง เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกในชุมชน และยังถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่ และตามวัดต่างๆ มีโรงทานแจกข้าวกล่อง แจกถุงยังชีพ ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ให้กับทุกๆคนรวมถึงผู้ที่มาใช้แรงงาน ทำงานก่อสร้าง แคมป์คนงานต่างๆ อย่างทั่วถึง ผลสัมฤทธิ์จากการปฏิบัติงาน ในภาพรวมของคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และความร่วมมือของสมาชิกในชุมชนทำให้ได้ผลดังนี้ สามารถที่จะดำเนินการตามนโยบายต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล และส่วนราชการได้สำเร็จตามเป้าประสงค์ คดีความต่างๆ ลดลงจนแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย ประชาชนรู้จักการออมเงิน และมีหลักประกันชีวิตจากโครงการธนาคารคัดแยกขยะประกันชีวิต และตอบโจทย์โครงการจังหวัดสะอาดได้อย่างตรงประเด็น ทำให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนดีขึ้น โดยเฉพาะแหล่งน้ำ ถนนหนทาง สะอาดตาชุมชนอยู่กันอย่างมีความสุข ยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่ทำให้เกิดเป็นชุมชนเข้มแข็ง พึ่งตนเอง นั่นก็คือการนำสามเสาหลักของชุมชน อันได้แก่บ้าน วัด โรงเรียน มาบูรณาการร่วมกัน โดยหลักคุณธรรม ขอให้เกิดเป็นชุมชน แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง อยู่อย่างมีความสุข มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคง และยั่งยืนสืบต่อไปในอนาคต สวัสดีครับ